สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ อี พี นี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วนะครับ ของหนังสือคำถามร้อยบาทกับคำถามล้านบาท เล่มนี้ครับเขียนโดยคุณอนนทวงศ์มฤคพิทักษ์ ซึ่งพูดเกี่ยวกับคำถามสำคัญ ที่ถ้าเกิดนำมาตีมูลค่าได้เนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงถึงล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็มาร่วมกันค้นหาคำตอบที่เป็นเวอร์ชั่นของคุณกันนะครับ บทแรกที่ผมเลือกมาในวันนี้ครับ ชื่อว่าความมีอยู่จริงของแอปเปิลสีเขียว ผู้เขียนเนี่ยเล่าถึงสมัยย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่แล้วครับ คุณครูเนี่ยสั่งให้นักเรียนวาดรูปแอปเปิลแล้วก็ระบายสีมาส่ง ทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่วาดรูปแอปเปิลแล้วก็ระบายสีเขียวมาส่งครู ปรากฏว่าครูเรียกเพื่อนคนนั้นเนี่ยครับมาคุย มาคุยแล้วก็มาถามว่าเอ๊ะทำไมถึงระบายแอปเปิลเป็นสีเขียวล่ะ แอปเปิลน่ะมันต้องสีแดงต่างหาก คือย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ ในประเทศไทยอ่ะยังไม่ค่อยจะมีใครรู้จักแอปเปิลสีเขียวครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเอามาขาย ครูคนนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าในโลกเนี้ยมีแอปเปิลที่สีเขียวอยู่ด้วย ครูคนนั้นจึงตัดสินสิ่งที่ถูกเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่ผิดก็คือไปตำหนิเพื่อนคนนั้นนะครับว่าแอปเปิลไม่ควรจะระบายสีเขียวนะ ควรจะระบายสีแดง ทีนี้หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในสมัยนี้เลยเนี่ยจริงๆนะครับ ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญา เราเนี่ยควรจะพูดให้น้อยลง แล้วก็ฟังให้เยอะขึ้น และที่สำคัญเลยคือเราไม่ควรจะนำเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมาเป็นไม้บรรทัดแล้วไปวัดทุกๆอย่าง ไม่งั้นเราก็อาจจะกลายเป็นครูอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้จักแอปเปิลสีเขียวก็ได้ ในทางกลับกัน แม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นนักเรียนคนที่เคยเห็นแอปเปิลสีเขียวมาแล้ว แต่คุณครูของเราเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นแอปเปิลสีเขียวมาก่อนก็เป็นได้ เราเนี่ยก็ควรจะคิดแล้วก็วางแผนให้ดีครับ เพื่อสื่อสารให้ครูเนี่ยเปิดใจแล้วก็รับฟังเรานะฮะ ก็บทนี้ก็ได้ข้อคิดที่ดีเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยรู้เนี่ยมันอาจจะมีอยู่ก็ได้เพียงแต่ขอบข่ายความรู้ของเราเนี่ยมันอาจจะแคบไปหน่อยนะฮะ บทถัดมาครับ ชื่อว่าเราพร้อมจะทำอะไรซ้ำๆนับพันครั้งหรือเปล่า บทนี้เล่าถึงเดวิดเบคแฮมครับ เดวิดเบคแฮมเป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะครับ เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฟุตบอลที่เปิดบอลแม่นที่สุดในโลกนะครับ เปิดบอลก็คือเตะบอลให้โด่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็แบบแม่นนะฮะ เบคแฮมเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุหกขวบ โดยการที่เริ่มจากการไปเดาะบอลที่สวนหลังบ้านตัวเอง แม่ของเบคแฮมเล่าว่าตัวเธอเนี่ยเห็นเบคแฮมเดาะบอลช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหตอนเริ่มต้นเนี่ยวันแรกได้แค่ ห้าถึงหก ครั้งเท่านั้นเอง แต่เบคแฮมจุดเด่นก็คือเป็นคนที่ขยันซ้อมมากๆ ทุกวันเมื่อกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็จะตรงไปที่สวนแล้วก็ไปเดาะบอล พอพ่อเลิกงานกลับมาเนี่ยก็จะพาเบคแฮมไปซ้อมต่อที่สวนสาธารณะ เวลาล่วงเลยผ่านไปหกเดือนเบคแฮมเดาะบอลได้ห้าสิบครั้ง เวลาผ่านไปหนึ่งปีเบคแฮมเดาะบอลได้สองร้อยครั้ง เวลาผ่านไปสามปีเบคแฮมเดาะลูกฟุตบอลได้ สองพัน ครั้ง ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเนี่ยย่อมคิดว่าโหเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยที่เด็กอายุเก้าขวบเนี่ยจะเดาะลูกฟุตบอลได้มากมายขนาดนั้น แต่สิ่งนี้สำหรับแม่ของเบคแฮมตัวเธอบอกว่าไม่เคยแปลกใจเลย เพราะว่าเธอเนี่ยระหว่างที่เธอทำครัวอยู่แล้วเธอมองไปที่สวนหลังบ้านเนี่ยเธอได้เห็นความล้มเหลวของเบคแฮมเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วน และเบคแฮมเนี่ยก็ผ่านการฝึกซ้อมแบบนั้นเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเช่นกัน ทีนี้เมื่อเดาะบอลเก่งแล้วเบคแฮมจึงเริ่มไปซ้อมเตะฟรีคิก เบคแฮมซ้อมโดยการยิงผ่านพ่อของเขาที่ยืนขวางอยู่เพื่อให้เบคแฮมเนี่ยเตะบอลให้โค้งอ้อมตัวไป หลังจากนั้นอีก สองสาม ปี ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็มักจะหยุดแล้วก็ยืนดูเบคแฮมและพ่อของเขาเนี่ยซ้อมฟุตบอลกัน เบคแฮมน่าจะซ้อมยิงไปแล้ว ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ผู้เขียนก็เลยสรุปว่าอยากเก่งในด้านใด ตัวคุณเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะอยู่กับสิ่งนั้นเนี่ยให้นานพอ แม้ว่ามันจะล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน เราพร้อมจะทำอะไรซ้ำๆกันนับพันครั้งหรือเปล่า ในเมื่อมันมักจะมีสิ่งที่สนุกกว่า สดใหม่กว่า มาล่อตาล่อใจเราเต็มไปหมด และนี่เองคือเคล็ดที่ไม่ลับ ที่อาจจะทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนมหัศจรรย์ก็ได้ครับ โอ้โห เรื่องนี้ครับต้องบอกเลยว่าส่วนตัวนะครับ ถึงแม้ผมเนี่ยจะเป็นแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลแต่ผมชอบเดวิดเบคแฮมมากเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า คือเขาเป็นคนที่เปิดบอลแม่นมาก เขาผ่านการซ้อมมานับครั้งไม่ถ้วน และอันนี้ครับเป็นข้อยืนยันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยของการที่คนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนับพันนับหมื่นครั้ง เหมือนที่พ่อเบคแฮมบอกไว้ครับว่าโอ้เขาซ้อมเตะฟรีคิกมาแล้วกับพ่อของเบคแฮมอย่างเดียวนะครับ มากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ยังไม่รวมตอนที่เป็นนักฟุตบอลแล้วแล้วไปซ้อมอีกนะครับ เขาถึงได้เก่งเก่งระดับโลกนะครับ โอเค กลับมาที่หนังสือของเราครับ บทถัดมาชื่อว่า เมื่อเราได้อะไรมา เราก็จะเสียอะไรไปเสมอ อันนี้ผู้เขียนเล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินปลาดิบมากนะฮะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นในครั้งแรกในปีคศสองพันสิบนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า ปีมาแล้วนะฮะ ตอนไปครั้งแรกเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ ไปกินปลาดิบร้านไหนเนี่ยโอ้โหอร่อยไปหมด เมื่อเทียบกับตอนที่กินปลาดิบที่เมืองไทยเมื่อสมัยนั้น ทีนี้เวลาล่วงเลยไปสิบกว่าปีผ่านมาครับ ผู้เขียนก็ได้ไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ พอไปกินปลาดิบที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ขีดความสุขเนี่ยมันไม่ได้พุ่งทะยานเท่ากับครั้งแรกนะครับ เอ๊ะก็เลยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะปลาดิบของญี่ปุ่นมันอร่อยน้อยลงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วอะ มาตรฐานการกินของตัวเขาเองนี่แหละที่มันสูงขึ้น ซึ่งผู้เขียนก็สรุปว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไทยเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งปลามาวิธีการในการทำ จนมันใกล้เคียงกับที่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วผู้เขียนเนี่ยเนื่องจากเขาชอบปลาดิบเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสไปกินบ่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้มาตรฐานในการกินเนี่ยมันสูงขึ้น ไปก็เลยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ นะครับ ขนาดที่ว่าเขาก็ได้ข้อสรุปของตัวเองมาแล้วว่าโอ้ไปญี่ปุ่นคราวหน้าเนี่ยต้องเผื่อใจแล้วล่ะว่า ปลาดิบเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นไฮไลท์แล้วนะครับ นอกจากนั้นครับผู้เขียนยังได้พูดถึงเรื่องของการไปทำ ซี เอส อาร์ ที่ต่างจังหวัดครับ เขาได้ไปทำ ซี เอส อาร์ ที่ภาคใต้นะฮะระหว่างนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแบบไปที่โรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยครับ เขาก็สั่งไอติมมาสองถังครับ มาเลี้ยงเด็ก ระหว่างที่รอไอติมเนี่ยโอ้โหเด็กๆเนี่ยที่ยืนต่อแถวแบบต่อแถวรอไอติมเนี่ยครับ หน้าตาตื่นเต้นมากเลยนะครับตื่นเต้นราวกับว่ากำลังจะได้ขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาเลย แถมตอนกินเนี่ยก็อร่อยอร่อยมากเหมือนกับพวกเขาเนี่ย รอคอยไอติมถ้วยเนี้ย มาทั้งชีวิตเลยนะครับ ผู้เขียนพูดว่าแบบ มองแล้วเนี่ย ก็ยังอดคิดไม่ได้เลยว่าหืม เด็กพวกเนี้ย มีความสุขง่ายกันจริงๆเลยนะฮะ เราเนี่ย มักจะมองหาความมั่นคงแล้วก็ความสะดวกสบาย จนเราเนี่ยยอมทำงานหนักมากๆ เพื่อที่จะให้มีเงินมากพอที่จะดูแลตัวเองแล้วก็คนที่รัก แต่เราเนี่ยก็มักจะลืมไปว่า ยิ่งเรามีกำลังซื้อมากขึ้นเท่าไหร่ เรา ก็ยิ่งมีรสนิยมเนี่ยสูงขึ้นเท่านั้น ทำให้เราเนี่ยได้รับความสุขจากสิ่งนั้นๆเนี่ย น้อยลงไปเรื่อยๆ เหมือนปลาดิบ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย แต่ผู้เขียนเนี่ยมีประสบการณ์ในการกินจากร้านที่เมืองไทยที่แบบมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พอไปกินปุ๊บรอบหลังเนี่ยครับมันก็เลยไม่ว้าวเหมือนครั้งแรก เมื่อเราได้อะไรมา เรา จะเสียอะไรไปเสมอ เมื่อเราได้เงินมามาก เราก็อาจจะสูญเสียความสุขในการจับจ่ายใช้เงินไป เมื่อเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆ เรา ก็อาจจะสูญเสียความขยันแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานไป เมื่อเรามี follower เยอะ เราก็อาจจะสูญเสียตัวตนของเราไป กลับกัน เมื่อเราเสียอะไรไป เราก็มักจะได้อะไรกลับมา เสียเหงื่อไปกับการวิ่ง ก็จะได้ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นกลับมา เสียเวลาไปกับคนที่ไม่ใช่ เราก็จะได้บทเรียน เราก็ไม่ผิดซ้ำ เหมือนคำสอนของคุณพ่อของผู้เขียนที่ว่า ปูเนี่ย มันจะอร่อย ก็เพราะว่ามันต้องออกแรงแกะนั่นเอง ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจความจริง เราก็จะเห็นคุณค่าของปัจจุบัน แล้วก็มองอนาคตเนี่ยอย่างมีความหวัง แล้วก็เผื่อใจนะครับ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ให้ข้อคิดได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ บทถัดมาครับชื่อว่า คุณภาพชีวิตของคน คือผลรวมของการตัดสินใจ แน่นอนเลยครับว่าชีวิตเราเนี่ยพอมาถึงจุดที่เราอยู่ณปัจจุบันได้เนี่ยมันเป็นผลของการตัดสินใจนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งตัวเราเนี่ยหลายๆครั้งเลยเราก็มักจะไปนึกถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิต อย่างเช่น การเลือกคณะเรียนมหาลัย การเลือกสถานที่ทำงานว่าทำงานที่ไหน หรือว่าการที่เราจะจะแต่งงานกับใคร แต่จริงๆแล้วอะครับ การตัดสินใจเล็กๆเนี่ยก็มีผลไม่น้อยเช่นกัน แล้วในระยะยาวเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ยได้เช่นกันนะฮะส่งผลไม่น้อยไปกว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่เลย แต่ความอันตรายก็คือ เมื่อมันเป็นเรื่องเล็กๆ เราก็ไม่ค่อยใส่ใจ แล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกงานยากหรืองานง่ายมาทำก่อน การที่เราจะตอบไลน์ในทันทีหรือเราเนี่ยจะเลือกโฟกัสกับงานตรงหน้าก่อน การที่เวลามีคนมาขอให้ช่วย เราตอบตกลง แล้วตอบปฏิเสธหรือเราเนี่ยต่อรอง หรือเวลาที่เราทำงานยุ่งๆอยู่แล้วมีพ่อแม่หรือลูกโทรเข้ามาเนี่ย เราจะรับสายหรือไม่รับสาย การตัดสินใจเล็กๆเหล่านี้ครับ มันมีตลอดทั้งวันเลย คิดง่ายๆในหนึ่งวันเนี่ยครับ มันมีเรื่องเล็กๆแบบนี้ครับ ให้ตัดสินใจเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเรื่องนะครับ หนึ่งปีเนี่ยก็มากนะครับ มากกว่า สามหมื่น เกือบๆ สี่หมื่น เรื่องเลยทีเดียวนะครับ การตัดสินใจเรื่องเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราตัดสินใจถูกเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเรามากกว่าที่เราคิดนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราตัดสินใจสิ่งเล็กๆพวกนี้ผิดมากกว่าถูกเนี่ย ชีวิตเราก็จะแย่ลงเรื่อยๆเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มโอกาสล่ะ ที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เราก็ควรจะต้องใส่ใจกับการตัดสินใจเรื่องเล็กๆครับ ผู้เขียนเขาก็เลยมีไอเดียครับ หรือเป็นข้อแนะนำก็ได้นะฮะ ที่แบบช่วยให้ตัดสินใจในเรื่องเล็กๆเนี่ยได้ถูกแล้วก็ได้ดีขึ้นนะครับ หนึ่งเลยเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ เราจะได้จัดเวลาได้ถูกต้อง สองครับ มีการวางแผนว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง สาม สร้างพยายามสร้างนิสัยที่ดีนะครับ สี่ ออกกำลังกายครับ พอออกกำลังกายแล้วสมองปลอดโปร่งก็จะคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ดี ห้า นอนให้พอ หก หาความรู้ แล้วก็เจ็ด ตั้งคำถามกับแนวคิดที่เราเคยยึดถือว่าเอ๊ะตอนนี้เรายังแบบมันยังเหมาะอยู่ไหม มันยังใช่ไหม แล้วก็แปด ฝึกสติครับ เพราะสุดท้ายแล้วอะชีวิตของเรามันคือผลรวมของการตัดสินใจเหล่านั้นนั่นแหละครับ บทถัดมาครับ จะพูดว่ามนุษย์เนี่ย แสวงหาสิ่งใดอ่ะอันนี้จะปรัชญานิดนึงนะครับ เขาก็พูดถึงหลายๆเรื่องเลยครับเรื่องแรกนะครับ มนุษย์แสวงหาเงินนะครับ เงินเนี่ยอาจจะซื้อความสุขไม่ได้ก็จริง แต่การไม่มีเงิน ทำให้เกิดความทุกข์อย่างแน่นอนนะฮะเหมือนที่คนบอกไว้ว่า นั่งร้องไห้ที่ป้ายรถเมล์ร้อนๆกับ ร้องไห้บนรถเบนซ์ที่มีแอร์เย็นๆเนี่ยบนรถเบนซ์ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของการมีเงินเยอะก็คือเราก็ไม่ต้องมานั่งเป็นกังวลในเรื่องของเงินอีกนะฮะ ถ้าเราบริหารจัดการการเงินได้ดีเนี่ยเมื่อเรามีรายได้มากขึ้นเราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลละว่าเงินจะไม่พอใช้นะครับ สองครับ status ก็คือฐานะทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำงานเรื่องของตำแหน่งนะฮะ ผู้เขียนนะครับเขาอยากให้เราคิดเอาไว้เสมอว่าสถานะนี่มันเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับ ตอนที่เราอยู่บริษัทเราอาจจะเป็นผู้บริหารใหญ่ แต่พอเราเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเนี่ยเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง หนำซ้ำพอเราเกษียณไปแล้วเนี่ยเราก็เป็นแค่คุณลุงคนหนึ่งเท่านั้นเอง อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่นะฮะ ยึดติดหัวโขนเนี่ยมากจนเกินไป นะครับ สิ่งของเครื่องใช้ก็เหมือนกันครับเครื่องประดับอะไรพวกนี้ครับแบรนด์เนม ถ้ามีเอาไว้เพื่อโอ้อวดคนอื่น นะฮะแล้วมันทำให้เราเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสุดท้ายแล้วอะมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะฮะ สามครับ เป็นในเรื่องของคำชื่นชมแล้วก็การยอมรับนะครับ หลายๆคนเนี่ย ต้องบอกว่าใช้เวลากว่าครึ่งค่อนชีวิตเลยเพื่อพิสูจน์ให้พ่อแม่เนี่ยภูมิใจ สิ่งที่ต้องระวังครับก็คือคำชมของคนแปลกหน้านะครับโดยเฉพาะบนโซเชียลนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียตัวตนหรือว่าแบบ เป้าหมายของเราก็ได้นะครับ สี่ครับ happiness อันนี้พูดถึงความสุขที่ได้มาจากการเสพแล้วก็การสร้างนะครับ สุขที่ได้จากการเสพเนี่ยมันหมดอายุเร็วนะครับ เสพก็คือเหมือนแบบได้มาปุ๊บแล้วก็หมดไปนะฮะ แต่ว่าสุขที่ได้จากการสร้างครับมันออกแรงมากกว่าแต่มันจะมอบความสุขให้เราเนี่ย ยาวนานมากกว่าครับ สุขที่ได้จากการสร้างนี่ก็คือแบบเหมือนกับ เราทำสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับ ข้อห้าครับเรื่องของ meaning นะครับอันนี้พูดถึงว่าถ้าเราอายุยี่สิบ เราก็อาจจะอยากได้ความสำเร็จ ช่วงอายุสามสิบเราก็อาจจะเคยได้ความสำเร็จไปบ้างแล้ว ก็อยากได้ความสุขที่ยั่งยืน ทีนี้พอช่วงอายุสี่สิบเนี่ย เมื่อเรารู้สึกว่าความตายมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดเนี่ยเราก็จะเริ่มแสวงหาความหมายของชีวิตแล้วนะครับ ผู้เขียนครับเขาพูดถึงตัวเองรอบหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะแค่อยากได้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาก็ได้นะฮะ เราเนี่ย อาจจะอยากมีลูก ที่จริงๆแล้วถ้าเราลองเทียบดูครับมันอาจจะนำมาซึ่งความลำบากนะครับ แต่นั่นก็เพราะลูกเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตชีวานะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่รวยระดับที่ระดับโลกนะครับไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตก็ยังอยู่แบบเศรษฐีได้ แต่เขาก็ยังคงทำงานหนักครับนั่นก็เพราะว่าการทำงานเนี่ย มันทำให้ตัวเขาเนี่ยมีชีวิตชีวา แล้วมนุษย์เรา แสวงหาสิ่งใดกันแน่นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ย จะได้พบคำตอบที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ในเรื่องของความหมายของชีวิตนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ จบไปอีกหนึ่ง อี พี แล้วนะครับ เล่มนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหอ่านแล้วชอบมากๆเลยนะครับ บทความแต่ละบทคำถามแต่ละคำถามเนี่ยมันเป็นการตกผลึกความคิดของคนที่อายุ สี่สิบ กว่าที่เหมือนกับ ใช้ชีวิตมาเยอะแล้ว แล้วก็ ตกผลึกทางความคิดได้ แล้วก็เอาคำถามเหล่านี้ มาแชร์ให้พวกเราเนี่ยคิดตามนะครับ แต่ละคำถามเนี่ยล้วนน่าสนใจแล้วก็ น่าลองนะครับ ที่จะไปหาที่เงียบๆครับ แล้วก็ลองคุยกับตัวเองเพื่อหาคำตอบในเวอร์ชันของคุณเองดูครับ สุดท้ายก่อนจะจบ อี พี นี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในการอ่านหนังสือที่ชอบครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ